นิ่มละหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
ยังฟังเบียดครับ
รอป้ามาก่อน
ผู้ใดก็ได้
ต้องรอป้ามาก่อน
ยังอยู่เอาหน้ามาตั้งใส่ขา
ต้องรอป้าก่อน
ต้องรอป้าก่อน ว่าสิไปจักโมงจักยาม
มาทันมาฮอด
อ้าวเจ้าคือว่าเจะสิเบิกมื้ออื่น
มันยามเงินนอนแล้ว
ไม่เขาจะเบิกเนาะ เบิกบ่เบิกได้
เนี่ย
โอ้ยเอาเงินเมียใช้ก่อนก็ได้วันเดียว
บ่ บ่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 ต้อง
ยามเงินนอนยามนี่
ยัง
ดูดิดูดู
ยังบ่ฮอดยามเมียบ่แม่นบ่
ไปทำท่านักเลงด้วยนะ
อ่า
เออ
สรุปได้สิบหกคิวนะ
สิบหกคิวครับพี่แก้ด้วยนะ
ครับผม
พี่ลงยี่สิบยี่สิบหกคิวนะ
เอาก็ตอนแล้วเราไม่รู้ไงว่าเราจะ
วันไหน
เออ
ได้ยี่สิบหกคิวไงครับ
วันนี้เหรอ สิบแปดคิว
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 แปด
โอ้ยเธออย่าพง
พ่อใหญ่พงเจ้านี่ขี้ร้ายขี้เหร่อีหลีเนาะ
เอาอีกแล้ว
สิบแปดเนาะเออ
อือ
โอ้ย
เดี๋ยวขอเมื่อกี้
เอ้ย
มารถใหญ่สามรถน้อยหนึ่งสิบแปดคิวครับผมเละโบเละมาถึงเนาะ
เออ โอ้เจ้า
ผมสลัดหน่อยครับ
โอ้เจ้าเรียนชั้นใดมา เจ้าจบชั้นใด
ผม
จด
ผมจบมัน
จดสั้นสอง
มสองครึ่งครับ
จบชั้นชั้นชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
เจ้าเล่นสูงกว่าดิ
เออชั้นสามครับ
ค่อยถามนี่โอ้ชั้นสามแสดงว่าจบสูงอยู่ซั่นนะ
อ๋อสามสาม จบสูงอยู่
<laughs>
เอาบอกว่าโรงเรียนมีสามชั้นเนาะ
เออ
เพราะว่าเหยียบปูนย่านปูนกัดเลยขา
ขาเสื้อ
ขาเชื่อ
ขาเขียว
ไม่จริงดอก
อืม
เท้าลุงแห้ง
แกออก
อืม
ไม่แก้ไม่
พัตเตอร์
ไม่แห้งเลยเหยียบปูนเลย
ขีดแอลกอฮอล์มันสิแห้ง
มาเร็วๆ
ไม่
แอลกอฮอล์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมา
แล้วผมผมไม่เอาผมแซบ
มือ
เมื่อย
มันฆ่าเชื้อบาดทะยักให้นะ
จะโดนแกล้งเราจะโดนแกล้ง จบไปแล้ว
เก็บเบิกอันกามทองเนี่ย
ฆ่าเชื้อที่ไหน
แผลเป็นแผล
ลงเส้นตือไปครับ
ลุงพล
เอาไป จกอะไรมา
จบไม่ไผ่ไงตั้งแต่นู้นตั้งแต่ขึ้นเสียงแล้ว
ฮะ เดี๋ยวถ้าไอ้จกจกไม่ไผ่
ไม่ไม่ไม่ไผ่บาดตั้งแต่ก่อนปีใหม่ไม่หายเลยเนี่ย
จะรวยหาทูบไม่เจอนะเป็นวันนี้
พี่เป็นเบาไหม
ไม่รู้เนี่ย คงจะเป็นแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ยังไม่หายเลยพี่
เออเบาเนี่ย
อืม
อันนี้แอลกอฮอล์เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะพี่
ใส่นั้นพี่
มาแก้ว
ไม่เดี๋ยวผมไอ้นี่ผมมียาล้างแล้ว
โอ้ยพี่ตัวใหญ่แต่พี่
เฮ้ยจะไปออกข่าวเรื่องอายเขาได้ดิ
<laughs>
เราคุยงานคุยงาน
เออไปงานเนาะ
คลิปนี้ได้แสนแล้วนะเนี่ย
เพราะว่า
ในคลิปนี้ได้แสนแล้ว
สมมติไอ้รายชื่อก็อยู่ในรถป่า
สาหัส
โยมคอยก็มี
ไม่นั่นดีสิ
เนี่ย
สมมติรายชื่อเขาก็ต้องเช็คเขาคือเดียว
เออแล้วแต่เอาเพื่อความรอบคอบเนาะ
เอาอะไรลุงป้า
บ่ติดครับบทสวดครับ
เก้า เก้ายี่สิบเอ็ดห้อง
เดี๋ยวลุงอาจจะดูติดธุระนิดนึงนะฮะเดี๋ยวออกมาห่างๆนิดนึง
จะบอกได้ว่าสิเปิดเพลง
เก้าเหลือสิบเอ็ด
จะบอกได้ว่าสิเปิดเพลง
เปิดเพลงหนีๆเลย
อนุญาตลุงเปิดเพลงฮะ
อีกสามหมื่น
ถ้าลุงทำลักษณะนี้แสดงว่าลุงอยากให้เราออกมา
ลุง ลุงเมื่อเมื่อเมื่อวาน
เนี่ย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
โอ้
เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนจังลุงพล
โอ้ยเพิ่นเล่น TikTok กันเนาะ เพิ่นเล่น TikTok เพิ่นเพิ่นมานั่งเบิ่ง TikTok เพิ่นเนาะ
ขนาดเมื่อวานหนูไม่มาลุง ลุงยังโอ้โห ตามหนูไปอะทั้งเตางอยทั้งสาวกกอก
นี่เหรอเขาบอกมี
อ้าว
อะไรคะรองพระเอก
ตื่นครับตื่น
ขับรถอยู่โอ้ย
กำลัง
คันนั้นบอกไปก็กอกลุงยังตามมาได้เลย
กำลังคิด อะไรเพิ่ม
ดีเจก็เปิดเพลง
เขาเปิดเพลงบ่
มันเปิดเพลงลุงพล
โอ้โห ไปนู่นไม่ได้เลยนะ
อ่า
เนี่ยฟังจอย
ยาก
เพราะเริ่มมืดแล้ว
ค่ะค่ะโอเค
นั่น ถ้าเพิ่นก็ต้องยับมาทั้งพี่ตัวสิบอกให้เพิ่นยับจั่งใด
ครับ
เอาก็ยืนบังกล้องไปเลย
มาพี่
นี่ก็เป็นอ่า
นั่งเลยนั่งเลย
มาเลยพี่
โทษโทษนะพี่ลายเท้าอยู่
นั่งนั่งนั่งดีกว่าไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ของ
ถ้าไม่นั่งก็นั่งพื้นนะ
คุณอุไรนะครับ คุณอุไร โอฮาเฟอร์ ห้าพันสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็คุณสุพรนะครับคลอส นางควบ
จะกดอยู่บ้าน
สัวรามาบอกสัวรามาบอก
คนเขียนคนเขียนอยู่เฮือน
คนเขียนอยู่แต่เฮิน ในอาชีพเขียน
ต้องสะกด
ไม่ฮานอากาศเลย
ตัวหนังสือแล้วงงนิดนึง
นางควบ สัวรามาบอก
แมน
แล้วก็นางน้ำฝนนะครับ เนเดอร์ไมเยอร์นะครับ ร่วม กันทำบุญ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ จากเยอรมันนะครับ แล้วก็ คุณพัฒสอนนะครับ นุธรรมนะครับ จากปากเกร็ดนะครับนนทบุรีนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมเป็นเงิน แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ผ่านช่องย่าอาชีนะครับ สร้างปู่นะครับ
สาธุ
ร่วมสร้างร่วมทำบุญสร้างปู่ปาริจิตนะครับ อะไรครูผมเนาะ รวมเป็นเงินนะครับ ทั้งหมดนะครับ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ผ่านย่าอาชีนะครับ ครบอยู่บนนี้
เอานะ
บ่ได้นับแล้วคำมั่นใจว่าครบนะไม่ต้องถาม ครับ ก็ ขอให้
อวยพร
อานิสงส์นะครับ ผลบุญนะครับที่ ทุกครอบครัวนะครับ ที่ผมพูดผ่านไปนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ขอให้ครอบครัวของท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุอนัสุขภละนะครับ พอนาได้ประเสริฐนะครับ ก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จนะครับ สาธุสาธุครับอนุโมทนาด้วยนะครับ
สาธุ
ขาดไปหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดพัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
นี่เจ็ดพัน
อันนั้น